ร้านประธานการไฟฟ้า ของร้านสาธิตนี่เนาะ
ค่ะค่ะ
เออ อ๋อ นี่นี่นี่ ใกล้ปิดแล้วตัวนี้
จ้ารออยู่ค่ะ
เจ๊ไปเอาเลย นี่ร้านของนายสาธิตเนี่ยนะ มีคนขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่บ้านฝาง ทองแดงล้วนๆเนี่ยตัวนี้ หนักขนาดนี้น่ะ
เนี่ยเนี่ยลำตัวเดียวของอาจารย์
<laughs> อันนี้ทองแดงล้วนๆเนี่ยหามซะแล้ว
หนักค่ะหนัก
เออ
ไป
อ๋อบินบินเนาะ
ค่ะ
เออ
ทำดีครับ
ค่ะ
อ๋อ ไปไปนารถเท่าหมดละ
ค่ะ
อ้าวสาธุแม่
ค่ะ
<laughs> โอ้ อ้าวสูบวานก่อนสูบวานก่อน ไปเดินทางตัว สูบวานสูบยา เฮ้ คือยังได้หมองนางคือยังส่งเสี่ยวแท้สิ <laughs> เออ ไม่พง นั่งนอกป่ะ อ๋อ พาแต่เฮา เดินทางเดินทาง เพื่อวันฟัง กลับไปเขื่อนอุบลรัตน์เออว่าแม่นครับไปโนนสัง ขากลับหลงทางหลายรอบแล้ว เจียวหันเจียวนี่อยู่ ขาไปก็เจ๊งแก่งขามากกันเลย หลงทางเจียวไปเที่ยวที่ผู้แดน สอดออกมาถนนหลักแล้วนะ ก็สู่เขื่อนอุบลรัตน์ จังดีสอดโนนสัง อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ แม่นบ่ โอ้ ลงควายมาละแม่น สมัยนี้อดขึ้นใจ อืมจวดเลยเนาะ เดี๋ยวขวาเข้าโนนสัง ถึงอำเภอโนนสังแล้ว โนนสังโนนสัง ถึงแล้วบ้านทลาด วัด บูรพาวิทยาราม ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงวัดเรียบร้อย จอดลงหมัดหมัด
ไม่ได้หลงหรอก
โอ้ยลงทางอยู่ สามสิบสี่สิบกิโลนะ
คุณดูสิ
ฮะ เอาเอาไว้น้ำกันนี่วะตัวนี้
เขาเขาต้อง
ฮะ เอาเอาไว้ในกุฏก็ได้เนาะสันเนาะ
อันนี้มันเป็นหมื่นมันได้ผม
ย่างกี่ไร่หมื่นห้าเนี่ยนี่
พอพี่บ่แพงเลยดิ
แม่น ไว้ในห้องกระจกกันนะบอล เอาในสุดถึงแล้ว เป็นไงตัว บุญพญพงษ์ สาธุสาธุ
ครับ อันนี้ก็ เรียกได้พระอาจารย์
เออ สายไฟไปเอามาจากบ้านฝาง อำเภอบ้านฝางขอนแก่น สายไฟแล่นในอุโบสถ ก็สิเฮ็ดเป็นสายเมรุใต้ดินมาเลย ขุดได้ใต้ดินมาก็เลยต้องเอาสาย พี อี ท่อ พี อี ก็เอาสายทองแดงอย่างดี มา ก็เลยโอเคมาถึงวัดพอดี ไกลเติบ ใช้เวลาโดนเติบหลงทางอยู่กับพ้องกัน เพราะเส้นทางไม่เคยไป มาถึงเรียบร้อย สาธุ นี่ท่อ พี อี รุ่นนี้ ให้เติบคนต่อไป แต่สายไฟสายทองแดงก็ ไว้ไว้แล้ว